เรามาคุยเรื่องละครดีกว่าครับพูดถึงละครที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสครับและหลายคนเนี่ยกำลังติดตามอยู่เพราะว่าเหลือแค่สามตอนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
วานวาสนาครับโอ้เรื่องนี้ต้องบอกเลยเป็นละครพีเรียดเนาะแล้วก็แต่ละคนก็จะมียศถาบรรดาศักดิ์จะมีแบบว่าอ่า
เออ ใช่เป็นหม่อมหลวง เป็นอะไรต่าง ๆ นานา
ใช่แต่ว่า character ในละครครับผิดกับตัวจริงเลยนะครับ
อืม
ในละครเนี่ยเขามียศมีแบบว่าเออมีขั้นกันแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่ากองนี้เป็นกองที่สนุกสนานมากๆเพราะแต่ละคนเนี่ยเขาขี้เมาเมากันตลอดนะฮะเจอใครนี่ยื่นไมค์ไปปั๊บพร้อมจะเมาอยู่แล้ว
ใช
ล่าสุดเราเลยให้รุ่นใหญ่เขาเมาส์พระเอกนางเอกกันซะหน่อยนะฮะพี่แก้วอภิรดีครับเมาส์ทอยกับน้องบิ๊นท์สักนิดนึง
่ เออ ค่ะ
นะฮะงานนี้รับรองว่าไฟแลบแน่ๆอ้าวไปติดตามพร้อมกันในเมาท์หลังเลนส์ครับ
เมาท์หลังเลน
พูดได้จริงเหรอ
ถามใครๆก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยละค่ะว่าตัวจริงของบิ๊นท์สิรีธรช่างแตกต่างกับบทหม่อมหลวงเพชรวสีหญิงสาวสูงศักดิ์ที่มีคุณสมบัติกิริยามารยาทที่แสนจะเรียบร้อยจริงๆ ซึ่งคนที่จะมายืนยันอีกหนึ่งเสียงเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ นั่นก็คือพี่แก้วอภิรดีที่รับบทเป็นคุณแม่ของบิ๊นท์ในละครนั่นเองค่ะ
น้องบิ๊นน่ารักนะคะ น้องบิ๊นแบบเออเออโกโก้เออเออโกโก้ <laughs> เป็นเด็กน่ารักมาก ไม่นึกเลยว่านางสาวไทยเภสัชคึกคักน่ารักเป็นเด็กไร้เดียงสา แล้วก็น้องค่อนข้างสนุกตลก โก๊ะมาก มีฉากที่แบบเดินตกบันได แล้วก็น้องแบบสไลด์ลื่นหู น้องลงไปแรงมากเลยแล้วน้องก็เจ็บไหมน้องน้องบอกเจ็บเจ็บเจ็บมากพอหลังจากบ่นเจ็บมากเสร็จอ้าวพร้อมค่ะอึดมากค่ะ เจ็บเสร็จอึดพร้อมแสดงต่อ
หนูก็เดินสักพักหนูแบบภาพดับแล้วหนูก็รู้สึกได้ว่าหนูกลิ้งกลิ้งแล้วไปโอ้โหสามตลบค่ะสามตลบค่ะตึกตึกตึกแล้วลงไปอยู่ในช่องข้างหลังโต๊ะโรงหนังณตอนนั้นอะไม่เจ็บแต่อายหนูก็แบบพยายามจะแบบ <coughs> ลุกไม่ได้เพราะมันฟิตมากคือเป็นคนไม่ได้อยากซุ่มซ่ามอะค่ะใช้คำว่าโกโก้แล้วกัน คือซุ่มซ่ามแหละพี่คือเหมือนหนูอะก็ไม่เข้าใจขาตัวเองเหมือนกันแต่ว่าบางทีอะมันก็ไม่ได้มีอะไรขัดขานะคะแต่ว่าหนูล้มหนูก็แบบเดินเดินแล้วมันก็วิว หายไปจากกล้องแล้วมันเกิดขึ้นแบบหน้ากล้องอะสี่รอบหลังกล้องอีกหลายรอบอะพี่รวมแล้วเป็นสิบอะ
ฝั่งของนางเอกเขามาพร้อมกับฉายาสวยแต่โก๊ะใช่ไหมคะ ทางพระเอกทอยปฐมพงษ์เนี่ยก็มาพร้อมฉายาพระเอกผู้น่าสงสารเช่นเดียวกันค่ะ เพราะพี่แก้วบอกเลยว่าด้วยหน้าตาและบุคลิกนิสัยของทอยอะดูยังไงยังไงก็น่าสงสาร เหมาะมากๆที่จะมาสวมบทเป็นโชคหนุ่มอับโชคที่ไร้วาสนามากๆเลยค่ะ
ทอยก็เหมาะนะ บทบทแนวแนวอย่างเงี้ยพี่แก้วว่าหน้าเขาเศร้าอะนะ เหมือนแบบเด็กน่ารักอดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ดูรันทดน่าสงส
ไปต่อไม่ถูกแล้วนะ
เวลาเขามากองถ่ายเขาชอบใส่เสื้อแขนกุด เขาโชว์กล้ามหยุดโควิดไปนะอุ้ยต้องเห็น กล้ามเขามาเป็นก้อน
กล้ามแขนเหรอครับ
เปล่ากล้ามพุงเปล่ากล้ามพุง พี่แก้วก็อาการหนักพี่แก้วขึ้นสี่ห้าโลอ่ะชุดมันฟิตเปี้ยเลยนะ มาเนี่ยพี่แก้วหายใจไม่ได้เลยนะพี่แก้วสบายใจอยู่อย่างมีเพื่อนที่ไม่ได้อ้วนคนเดียว
เป็นพี่นิวใช่ไหมครับ รีบโยน
นอกจอแซวกันยับเพราะสนิทกันมากๆ แต่ชีวิตในจอเนี่ยช่างแตกต่างจริงๆนะคะ เพราะเจอหน้ากันเมื่อไหร่เป็นต้องเหยียบย่ำในความต่ำต้อยของโชคอยู่ตลอด แล้วก็ขัดขวางไม่ยอมให้ลูกสาวยุ่งด้วย งานนี้ถ้าคุณพจน์รู้ตัวตนที่แท้จริงว่าโชคก็คือท่านชายเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะแต่ที่สำคัญต้องเอาใจช่วยโชคกันก่อนนะคะ ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาใช้ฐานะท่านชายได้หรือเปล่า ในละครวานวาสนา วันนี้เวลาสองทุ่มยี่สิบนาทีนั่นเองละค่ะ
โอ้โห
เมาซะไม่เหลือเลยคุณผู้ชมเขาบอกมาว่าความโก๊ะของบินเนี่ยแรกๆหลายคนตกใจ
ฮะ ใช่ครับ
ล้มแล้วชนนั่นชนนี่แต่หลังๆก็คือชินแล้วค่ะเพราะว่าบินก็คือบินเป็นสาวโก๊ะประจำกองนั่นเอง
ใช่ เป็นปกติถ้าเกิดใครจำกันได้ตอนที่เธอมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเรา เธอก็ยังมาโชว์โก๊ะเลยนะครับ
เออ เหรอ
ใช่เป็นเรื่องปกติจริงๆครับ แต่บอกเลยครับว่าในละครเนี่ย เธอไม่โก๊ะนะ
<laughs> อืม
ในละครต้องลุ้นกันต่อครับ เพราะว่าเหลือเพียงแค่สามตอนสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้ว
โชคจะอับโชคหรือเปล่า จะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบคุณชายหรือเปล่า
เออจะอับโชคไปจนถึงตอนสุดท้ายหรือเปล่าสามตอนสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะในละครวานวาสนานะคะเวลาสองทุ่มยี่สิบนาทีบอกเลยว่าต้องรอติดตามเพราะว่าเข้มข้นมากๆเลย
ฮะ ใช่ครับ